สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
ทนายวันชัยทำนายดวงทักษิณระบุอยู่ในฐานราชาโชค นายวันชัยสอนสิริโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว หลังนำดวงของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปดูโดยระบุว่า คุณทักษิณเกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เวลาก่อนเที่ยงตรง กับวันอังคารปีฉลูมีทั้งจันทร์เด่นและจันทร์ดับ มีทั้งคนรักคนเกลียด ตรงกับราศีเมษ มีดาวพฤหัสกุมเกตเป็นราชาโชค ยังมีอีกหลายดวงดาวที่เกี่ยวพันกับดวงชะตาหลังจากเดือนเกิด ต่อแต่นี้จะมีแต่แข็งและแรงขึ้น ยิ่งอยู่ในฐานของราชาโชคมีแต่โชคที่ยิ่งใหญ่ เคยดับอับแสงจะกลับมาสว่างไสว เจิดจ้าเป็นโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่ไปสุดๆจะได้รับการยกย่องตามหลักโหราว่าเป็นปฐมเกณฑ์ ชนิดที่คิดและคาดไม่ถึง ข้อความระบุต่อว่า จะปล่อยให้คุณเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยขับเคลื่อนอยู่เช่นนี้ยังไม่มีผลงานใดที่โดนใจประชาชนได้แต่เต้นแร้งเต้นกาไปวันๆประชาชนก็เห็นแต่ท่าทางไปเท่านั้น ที่จะชื่นชมนิยมยกย่องยังไม่มีเลยขืนปล่อยไปเช่นนี้ทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งครอบครัวทั้งตัวคุณทักษิณจะถูกจันดับอับแสงไปด้วย จะอยู่ในที่มืดต่อไปคงไม่ได้ จันต้องออกมาส่องล่าด้วยตัวของคุณทักษิณเองสถานการณ์นี้คุณทักษิณต้องออกมาขับเคลื่อนให้เห็นเด่นชัดแบบตรงไปตรงมาเพราะตาพฤหัสและราชาโชคเปิดโอกาสให้แล้วไม่ขยับตอนนี้แล้วจะไปขยับตอนไหน ดูจากดวงดาวจึงต้องเป็นคุณทักษิณชินวัตรส่วนจะบริหารจัดการกับอำนาจอย่างไรก็ เป็นเรื่องที่จะต้องตัดสินใจกันเองให้เกิดความพอดีพอเหมาะ ร่วมมือร่วมใจรัฐบาลก็เดินไปได้คุณทักษิณก็เป็นกำลังเสริมเติมให้เปรี้ยงปร้าง ก่อนมีข้อความทิ้งท้ายว่าดาวพฤหัสและราชาโชคมาถูกที่ถูกเวลากับดวงชะตา อะไรก็รั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่ คำทำนายซินแสเข่งปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ซินแสเข่งหรืออาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ทำนายดวงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าสถานการณ์การเมืองนั้นตอนนี้ มีความแข็งแกร่งมาก แต่ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งคดีความเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเหตุการณ์พิจารณาคดีความหลายคดี เพราะฉะนั้นจึงมีเหตุต่างๆ ต่อบรรดานักการเมืองมากขึ้น พรรคก้าวไกลนั้น ซินแสเข่งบอกว่า ถือว่ายังไม่มีความมั่นคงเท่าที่ควร และตัวพรรคก้าวไกลก่อให้เกิดการทำลายตัวเอง สร้างความแตกแยก ก่อให้เกิดปัญหาความวุ่นวาย พรรคมีโอกาสที่อาจจะถูกยุบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แนวทางแก้ไขนั้นยากและมองไม่เห็นทาง เพราะดวงชะตาผลดวงทับโชคชะตา มีปัญหาในการบริหารหรือดำเนินกิจการของพรรค ทำให้ไม่ประสบผลสำเร็จ ประกอบกับ จากชื่อของพรรคก้าวไกล โลโก้เองก็มีผลในการทำลายและก่อให้เกิดความแตกแยก เชื่อว่าจากที่ผ่านมาทั้งหลาย ทั้งหมดนั้น พรรคก้าวไกลจะไม่ประสบความสำเร็จในการต่อสู้คดีอย่างแน่นอน แต่เมื่อดูดวงของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคนั้นกลับสวนกับดวงของพรรค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโอกาสประสบความสำเร็จ เปรียบเสมือนคนเปลี่ยนงานไปอีกงานหนึ่ง ไปยังบริษัทหนึ่ง และเป็นช่วงขาขึ้น ก่อให้เกิดความมั่นคง หมอลักษณ์ฟันธงชี้ทักษิณกลับไทยมาหาที่ตาย น่ากลัวใครดูดวงให้กลับมา ทำคลิปทำนายดวงชะตาราศีต่างๆเป็นประจำอยู่แล้ว สำหรับหมอดูชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์ฟันธง ล่าสุดได้ทำคลิปทำนายดวงชะตาลัคนาราศีในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม ซึ่งหมอลักษณ์ได้เผยว่ามีดวงชะตาของคนดังที่เกิดราศีนี้ที่น่าจับตามองก็คืออดีตนายกทักษิณชินวัตร หลังมีข่าวทักษิณกลับเมืองไทยก็ได้มีการตัดต่อคลิปดังกล่าวไปทั่วโซเชียลมีใจความว่า มีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะที่เขารู้กันทั่วว่าท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเกิดราศีกัน มันมีเหตุเพศภัยแล้วจะเดินมาหาจุดความตายตามดวงเกณฑ์ตามดวงชะตา ในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะแก่ดวงชะตา คุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ ที่พูดมิใช่หมายว่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้อง แต่มันมีประเด็นให้ได้เห็นให้ได้ชี้ ให้ได้เข้าใจว่าคนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรม มีหลักวิชาจะต้องรู้ว่าในเวลานี้ ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิม จากที่อยู่เดิมหมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดในตนแปลว่าคนที่เกิดราศีกันถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมืองในประเทศไทยเข้าจุดตายน่าเป็นห่วงน่ากลัวผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายกทักษิณกลับมาหาที่ตายเพราะโอ้โห พันธุมรณะ โหรหญิงยิ่งใหญ่อย่างพี่ฟองสนาน กับผมนั้นเห็นตรงกันว่า จรเป็นมรณะตั้งแต่ปีนี้ถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นคราวเคราะห์ที่เรียกว่าพินทุบาทเรียกว่าร้อนนิรันดร์ร้อนดุจไฟนรกโลกันเผาไหม้เข้าเกณฑ์ดังที่ว่าห่างไกลและพัดพรากจากคนรักสูญเสียบ้านทรัพย์สินสูญเสียอิสรภาพไปไกลเสียพ้นเคราะห์พ้นทุกข์ไปไกลเสียก็ดีแล้วคิดกลับมามีภัย ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบเตือนทักษิณกลับไทยอันตรายติดคุกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้อนคำทำนายพูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของหมอปลายพรายกระซิบเตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังจากมีกระแสข่าวกลับไทยในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการเลื่อนเรื่อยมาและทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับไทยไทยรัฐทอล์กถามหมอปลายเสมอว่า ดวงของท่านอดีตนายกทักษิณจะเป็นอย่างไรหากกลับมาจริงๆและเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่ดีอย่างไร ย้อนคำทำนายกันอีกครั้ง ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับเพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหนคุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะ ท่านโยมบอกว่าเขาพยายามมากๆถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อน แล้วจึงจะประกาศแต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองจะดีกว่าจะไม่ปลอดภัยยอมเสียสัจจะเถอะบอกจะกลับมายี่สิบครั้งใช่ไหมคะมีครั้งที่ยี่สิบเอ็ดเถอะเพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่าถ้ารออีกสามปีจะกลับมาแบบพิเศษแต่ถ้ากลับมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีโอกาสติดคุก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามท่านอดีตนายกทักษิณ เดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วและกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเอง